ไม่สงค้านะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ว่างมากนะครับ ไม่ได้จะมาคลิปนี้จะจะไม่ใช่การเขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์วิจารณ์การเมือง ไม่ใช่การจะมานินทาใคร หรือว่าไม่ใช่จะมาสอนภาษาไทยใหญ่ หรือว่าไม่ใช่จะมาพามาแนะนำสาวนะครับ แต่เป็นคลิปที่ผมอยากจะพูดถึงความรู้สึก อ่ากับประเทศไทย ในอีก อ่าแง่มุมหนึ่งในอีกอ่าในในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เนื่องจาก อ่า มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ามันเป็นความรู้สึกของในฐานะที่เราเป็นแรงงานข้ามชาติของคนไทยใหญ่ มาทำงานในเมืองไทยว่าเราต้องพบเจอกับอะไร อ่าผมไม่ทราบว่าคนไทยจะเป็นอย่างที่ผมรู้สึกหรือเปล่า อันนี้ผมจะไม่ได้มาเจาะจงว่าเออคนที่ผม คนนั้นคนนั้นชื่อคนนั้นคนนี้ชื่ออะไร ผมจะไม่มาเจาะจงอย่างนั้น แต่ผมจะมาพูดรวมๆในสิ่งที่ผมได้พบเจอมาในช่วงหลายเดือนหรือว่าหลายวันก่อนนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ตกงานนะครับ ตกงานแล้วทีนี้ผมก็ไป แจ้งประกันสังคม ผมได้เข้าไปประกันสังคม แล้วก็ได้เข้าไปที่เทศบาลเทศบาลอำเภอเมือง ได้ไปทำเรื่องเรื่องบัตรของผมเนี่ย ผมไม่ใช่บัตรประชาชนนะ เป็นบัตรเขาเรียกว่าดีๆบัตรบัตรของบัตรพาสปอร์ตของพม่าก็ไม่ใช่นะ เป็นบัตรของผู้ลี้ภัยประมาณนั้นอะ ผู้ลี้ภัย ผู้ลี้ภัยนะครับ ก็คือผมไปทำเรื่องแล้วก็ผม ผมก็ไปแจ้งเรื่องบัตรหายที่ตำรวจมาที่กรมเขาเรียกว่าอะไร สำนักงานอะไรสักอย่างนี่แหละที่ police station อะถ้าภาษาอังกฤษนะ ก็คือมันมีเหตุการณ์ที่ผมไปมาสามสถานที่เนี่ย ผมจะมาผมจะมาผมจะไม่มาเล่าสู่กันฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ผมไปทำอะไรบ้าง ผมจะไม่เล่าสู่นะ ซึ่งผมไอ้ที่ผมจะมาเล่าแล้วผมจะจะมาถามต่อคนไทยก็คือ คุณเป็นอย่างที่ผมเป็นไหม เวลาที่ผมไปสถานที่ราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นที่เทศบาลอำเภอเมือง ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจต่างๆ เนี่ย ผมไม่ทราบว่าคนไทยจะเป็นอย่างที่คนไทยใหญ่หรือว่าคนไทยใหญ่จะเป็นอย่างที่ผมเป็นหรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่าหรือว่าผมสังเกตว่าเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเขาจะ เหมือนไม่ค่อยอยากจะบริการเราเท่าไหร่พูดจาเหมือนค่อนข้างจะเหยียดเสียดสี ค่อนข้างหรือบางทีพูดจาดีบางที่ก็พูดจาดีนะ แต่รู้สึกว่าน้ำเสียงหรือว่ากิริยาท่าทางการทำกิริยาท่าทางการแบบ เราก็มองออกไงตามองตามันมองออกไงมันเพราะว่าเราเคยทำงานบริการมาไง มันรู้สึกว่าเขาไม่ เขาไม่เต็มใจสักเท่าไหร่แล้วก็มันมันเป็นมันเป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกนะครับมันมันมันเป็นเรารู้สึกไปเองหรือว่ามันมันเป็นจริงมันก็ไม่รู้แต่คือมันเป็นความรู้สึกไม่ทราบว่าทุกคนเป็นอย่างผมหรือเปล่านะครับมัน หรือว่าผมคิดไปเองนะครับก็ ผมจะไม่เล่าเหตุการณ์ ผมจะไม่เล่าเหตุการณ์สู่เล่าเหตุการณ์ฟังว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับก็ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงถ้าพบเจอยังไงก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับ